เป็นของนางไปแล้ว
ผู้พระเจริญยิ่งยืนนานพระพุทธเจ้าข้า
หมาไม่ยุ่งไปเสียง ตกใจหมดเลยพระน้องท่าน
แต่พี่ก็ จะตกใจอะไร นานๆที เราจะได้อยู่กันฉันพี่น้องที่แท้จริง ยิ้มแย้มแจ่มใส ผิดปกตินะพี่
ก็ธรรมดาที่มีความสุขในทุกสิ่ง นำทัพออกไปก็มีชัยชนะจะประสงค์สิ่งใดก็รู้สึกว่ามันไม่ติดขัดอะไรเลย
อย่าหาว่าน้องทวงสัญญาเลยนะ ที่น้องมา น้องต้องการที่จะมาทูลขอ สัญญาหนึ่งข้อที่พระเจ้าพี่เคยได้ดำรัสเอาไว้ถ้าชนะกลับมาขออะไร พี่จะให้น้องทุกสิ่งทุกอย่าง
อนุชาพี่ ต้องการมากกว่าหนึ่งสิ่งพี่ก็ให้เจ้าได้
งั้นน้องขอ องค์หญิงเปลวฟ้าเป็นคู่แต่งงานพระพุทธเจ้าค่ะ
ถ้ามีสิ่งอื่นแลกเปลี่ยนเจ้าจะยอมให้ปูมิน
กระหม่อมฉันไม่ยอมพระพุทธเจ้าค่ะ
ที่เป็นกษัตริย์ตัดแล้วคงคืนคำไม่ได้ เอาเป็นว่า พี่ ยกให้
พระเจ้าค่ะ ช้าก่อน เสด็จพี่ พระหม่อมฉันดูฤกษ์ดูยามไว้แล้ว แต่งวันนี้เลยเชิญพระเจ้าพี่ เสด็จเป็นประธานในพิธีด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
แล้วเราค่อยพบกันผู้มิน
ชโย เปลวฟ้า ข้าจะไปหานาง ถ้าไม่ได้พระเจ้าพี่ ความรักของข้าปูนินผู้นี้ มันก็คงไม่สมหวังเป็นแน่ เปลวฟ้า นี่ ข้าภูมินมีเรื่องมาบอกด้วย ข้าจะบอกว่าตอนนี้ พระเจ้าพี่ราเมศ ยกเธอ ให้เป็นคู่แต่งงานต่อข้าภูมินแล้วนะ เจ้าไม่ต้องร้องไห้ ข้าบอกเจ้าแล้วไง ถ้าข้าถึงพระนคร ข้าจะขอต่อเจ้าพี่
ภูมินทร์
เอาพระเชษฐา เชิญเสด็จข้างในก่อนพระพุทธเจ้าข้า
พี่คงไม่มีเวลามากพอ โดยกิจการอีกมากมายที่ต้องไปทำสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ พี่อยากจะมอบให้เจ้า รักษา เอาไว้ให้ดี พี่ชื่นใจแทนเจ้าจริงๆเจ้าสาววันนี้ สวยที่สุด มากกว่าที่พี่เคยเห็นมา
น้อมส่งเสด็จขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานพระพุทธเจ้าข้า พระเชษฐาไม่ว่าง แต่ก็ยังมีคำอวยพรมาให้ข้าภูมินทร์ ข้าได้ดีใจแทนเหลือเกิน แล้วก็สงสารพระเจ้าพี่ด้วยอาจจะยุ่งเรื่องกิจการงาน เปลวฟ้า เมื่อกี้พระเชษฐามา เขาชมเธอด้วยนะว่า เธอสวย ผิดกับวันแรกที่เขาได้เห็นเจ้า นี่ คิดซะว่าเป็นคำอวยพร ต่อพระเชษฐาราเมศ เรามาเปิดอ่านพร้อมกันนะ
ถึงเปลวฟ้าเมียรัก
ตาฝาดแน่ อ่านไหมอ่านไหม
ถึงเปลวฟ้าเมียรัก อยากให้เจ้าได้รับรู้ไว้ว่า พี่ไม่ได้อยากให้มันเป็นเช่นนี้เลย พี่จะไม่ลืมความสุขณตำหนักริมสายธาร ภูมินต้องการเจ้า และพี่เชื่อนะว่า ภูมินจะดูแลเจ้า ไม่น้อยไปกว่าพี่ หากชาติหน้ามีจริง เราคงได้ครองรักกัน ชาตินี้ขอให้เจ้าเปลวฟ้าและภูมิน ไปครองรักกันที่พื้นแผ่นดินอังวนคร มิจำเป็น อย่าได้มา ให้ราเมศได้เห็นหน้า มันจะเป็นความบั่นทอนจิตใจ ลาก่อน เมียรักจากประมุขราเมศ
มันไม่จริงใช่ไหมเปลวฟ้า เธอบอกพี่สิ ว่าจดหมายฉบับนี้ มันไม่เป็นความจริง
ทั้งหมด เป็นความจริง ภูมิน
ระทม เสีย ท่า หรือมา ไม่ทัน นี่เคียงฟ้า มาฟัน แล้วทิ้ง น้องนายหูหมอ คนรักดอกคือมิง เขามา สร้างสิ่งซึมเศร้า
เมื่อหมดความหมาย ยังให้ ภูมิน อับอายทั่ว ถิ่นหลายเท่า ทำไม ไม่แล แค่ ใจเรา เกิดรักสามเศร้า ซ้ำซ้
เจ้าอย่า เพิ่งแซว เลยเปลวฟ้า ฟังคำพี่ว่า พูดไว้ จะไม่ ชี้โต แต่พระวรกาย เจ้าก็ยังหวั่นไหว ให้ว่า ถึงไม่ ได้เกี่ยว เฉียวไปก่อน ชาตินี้ จะไม่ทอด ทิ้งเธอ
ขอโทษนะภูมินฉันขอโทษนะ
น้อมส่งเสด็จ องค์หญิงเปลวฟ้า กลับสู่พื้นแผ่นดิน อังวนครทรงเสด็จพระพุทธเจ้าข้า กระหม่อมฉันลาก่อนพระพุทธเจ้าค่ะเจ้าพี่